มานะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกับเจ้า Acer Tab 8W ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม แท็บเล็ต Windows ราคาไม่ถึง 7,000 หรือว่าพูดอีกทีนึงก็ 6,900 นะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากสำหรับการที่จะใช้เป็นแท็บเล็ต Windows สักเครื่องหนึ่งนะครับผม ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่า ก่อนที่จะค่อยๆไปดูสเปคกันนะครับ มาใหม่ยังไม่ทันแกะซีลเลยชวบ ชึบ นี่นะครับ ชึบ ชะตา เปิดมาก็จะมีเต็มไปด้วย นี่นะฮะ ไกด์นู่นนี่นั่นโน่นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ พระเอกของเรา Iconia Tab 8 นะครับ หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวจะมาโชว์ทีหลังอีกทีหนึ่งมาดูของในกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผม ของในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นพวกคู่มืออย่างย่อนะครับผม แล้วก็จะมี นี่ charger นะครับผม มาให้ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายราคาแค่นี้ นะฮะก็จะเป็นทางฝั่งนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับนี่นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว charger เนี่ยก็จะเป็น charger ที่มีความแรงของไฟเนี่ยอยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็สามารถที่จะเอาพวก charger ของพวก Galaxy Note เอาที่ charger ของ อะไรอีกอะ พวกแท็บเล็ตต่างๆเนี่ยเอามาชาร์จตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็หัวมันเป็น USB อยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งสะดวกกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม ว่าแล้วก็มาลองดูตัว มันสักหน่อยละกัน ตึ๊บนี่นะครับ แกะมันออกมาก่อน ชึบ มานี่ชวบ นี่นะครับ หน้าตาก็เป็นเยี่ยงนี้แหละ นะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็น plain ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะมีปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงทางด้านขวานะครับผมส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีที่เสียบช่องหูฟัง USB แล้วก็ที่ใส่ micro SD card นะครับผม สำหรับสเปคของเจ้าตัว Acer Tab 8W ตัวนี้เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับ Windows 8.1 ที่เป็น with Bing นะครับผมซึ่งรายละเอียดว่ามัน with Bing แตกต่างยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปอ่านกันตามลิงก์ด้านล่างดูนะครับผมแล้วก็จะมาเป็น Intel Atom 1.8 GHz Quad Core นะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็น 8 นิ้วนะฮะ แต่ว่าตัวที่คนหลายๆคนอาจจะเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นตัวแรมที่ให้มาเพียง1 GB นะครับผม แล้วก็ตัวหน่วยความจำเนี่ยก็อาจจะให้มาน้อยไปนิดนึงก็คือ 32 กิกเมื่อเทียบกับว่ามันเป็น Windows เนี่ยอาจจะกินพื้นที่เยอะเกินไปอาจจะว่าพื้นที่น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองเล่นดูอีกทีแล้วเดี๋ยวคงจะได้รู้กันว่ามันพอหรือไม่พอ แล้วก็จะมีตัว Wireless LAN นะครับผมก็จะเป็นตัว 802.11 BGN นะครับผม แล้วก็มีบลูทูธให้ด้วย กล้องก็จะมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะ 2 ล้าน กล้องหน้าก็ 2 ล้านเช่นเดียวกัน แบตเป็น 1 เซลล์ลิเธียมโพลิเมอร์ไอออน เอ้ย เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับผม ก็ นี่แหละครับผม แกะกล่องกันดูคร่าวๆกันก่อนกับเจ้าตัว Tab 8ตัวนี้นะครับ ส่วนว่ามันจะเจ๋งไม่เจ๋งยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังอีกทีนึงนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูไม่ผิดเนี่ย มันจะมีตัวที่บอกด้วยนะครับผมว่า จะมี Office 365 ให้ใช้ 1 ปีอีกต่างหากด้วย เรียกว่าคุ้มแสนคุ้มเลยเพราะถ้าซื้อเองเนี่ยมันก็อยู่ที่ราวๆ 2,000 กว่าบาทครับ เอาละก็ จบการแกะกล่องในเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ดีไม่ใช้ไม่ดียังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันอีกเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ